คือตอนนี้เราก็ถึงกันที่เขาเรียกว่าอิสดารีสอร์ทครับผมนะเรามาเรื่องของจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ได้ออกมาไกลจากตัวเมืองค่อนข้างมากแล้วก็มีกับคุณบัณฑิตนะครับแล้วก็พี่ฟอร์ดครับผมนะบัณฑิตออฟกับพี่ฟอร์ดชอบหมีแบบต่อๆครับผมนะกับสองคนนี้ที่เขาอยู่ด้วยกันนะ
ตาย เอ็มจะมาทับกูถึงเพื่อน
เราก็เดินทางกันอย่างค่อนข้างจะเหนื่อยนะเดินทางกันอย่างเหนื่อยสนุกสนานที่หาปาร์ตี้แล้วก็ เดี๋ยวช่วงตกเย็นนะคุณพี่โกโก้หรือว่าสปอนเซอร์เราพี่ชายเรานั้นจะพาเราไปรับประทานอะไรจะพาเราไปที่ไหนเดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับผมนะแล้วก็จะพาไปทัวร์ช่วงยามดึกด้วยถ้าหากว่าได้ไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูว่า
ไก่
อิสดารีสอร์ทคืออะไรกันนะผมนะเริ่มคุณดิกครับคุณดิกทำเหี้ยอะไรครับคุณดิกครับ
ออกกำลังกายฮะ
ออกกำลังกายครับแล้วพี่ฟอร์ดทำอะไรครับพี่
กูต้องให้มันทับอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> งามสามแล้วไงครับ
ไอ้จิ๊บหายคือมึงว่างไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เครื่องนวดนะเนี่ย ไอ้สัตว์หยี ยังกูนัก
เอ้ยยอม ยอมดิกูวิ่งไงแต่
แล้วไปไหนอะครับ
ฮะ
คุณบิดจะไปไหนครับ
จะพาไปดู location นะ
โอเค
ตามมาภาษาอังกฤษนะ come on
Follow ไอ้สัตว์
Follow me please
follow me
กูไปด้วย
เหม็นฮะเหม็นฮะ มีกลิ่นฮะ
อยู่แล้วครับ
ข้างหน้านี้เขารู้สึกว่าจะ มีกลิ่น คนตายผมได้กลิ่นเหมือนแบบน้ำปลาซากน้ำปลา
นี่ไง
อ้าว อ๋อไอ้เหี้ย กูคิดไปเองฮะไปก่อนอ่ะนี่คือห้องครัวฮะ แถวภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าtotal room
Bathroom
total
Kitchen room มีคนหนึ่ง bathroom
Toilet room ไอ้สัส
Oh fucking lad Oh no
ของใครมึงอะมึงรู้ป่ะเนี่ย
มึงใครรู้ป่ะน่ะ
ไม่รู้อ่ะเกิดชิบหายเลยที่อ่ะ
เอาจริง
ไม่น่าแดกเลย
เย็นเย็นเย็น
โอ้ water ผมจะพาคุณไปดูสกายนะ
สกายเลยครับผม
สกายครับ สกายครับเนี่ย อะไร สกาย ชื่อฟ้าฮะ
สกายคือฟ้าพี่ฟ้า
ส่วนนู้นคือ BOOM บูม
นั่นก็คือใครครับ
ส่วน มีผู้หญิงคนเดียวครับในบ้านนี้มีผู้หญิงคนเดียวผมจะเปิดให้คุณดูวันนี้คนเดียวนะครับ
เดี๋ยวขอให้มึงเจอคืนนี้ไอ้สัตว์
มาเลยสั่นจับเย็ดแสไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอาดิ เย็ดแต่มาเจอแป๊ะนะ
มามึงหามึงไอ้ฮะ
ต้องมาเจอกู
หาไปไหนกันต่อครับคุณบัณฑิตครับ
ไปก่อนนะสกาย จะพาไปที่ห้องโถงใหญ่ของที่นี่ ทุกคนต้องรู้จักอันนี้นี่ก่อนดูเนี่ย อันนี้คือที่เก็บอัฐิของ นักรบชาวแอฟริกาใต้นะ แต่คุณมองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นนะเพราะอะไรครับคุณรู้ป่ะคุณแบะ
ทำไมมืดจังครับ
เอากล้องไปจ่อขนาดนั้น
ครับผม
รู้ว่าทำไมกระดูกของนักรบชาวแอฟริกาใต้ถึงไม่อยู่ที่นี่
ทำไมครับผม
ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูเพิ่งมา เราจะถ่ายขนาดนี้ก็ ติดหัวกูไว้เลยเดินตามกูมา
สิงกูเหอะตรงนี้คืออะไรครับปฏิมากรรมอะไรครับ
อันนี้ ผมอยากจะบอกก่อน อันนี้คือก่อนที่ พีทาโกรัสจะดังนะผมบอกเลยว่า อาร์คิมิดีสอัลเบิร์ตไอน์สไตน์แล้วก็โมเสสมาสร้างประติมากรรมนี้ไว้ฮะ
อันนี้อันต
กับอาจารย์เฉลิมชัย
รงนี้ใครทำตรงนี้ใครทำ
นี่คือโมเสส
ครับแล้วข้างนอกนี่
อันนี้คือเป็นชาวอาหรับคนหนึ่งครับชื่อว่า
อันนี้ข้างนอก
ฟุตาฟีคนนี้เป็นชาวรัสเซียมาเชนคอฟ
แล้วขอบนี้
ขอบนี้ฮะ
ครับ
ขอบนี้เป็นชาวรัฐตากาลันนะ
แล้วไม่กลมๆเลยครับ
ไม่กลมๆนี้มาจากริมาริกสเปน
อะไรไม่กลมๆเลยครับ
ไอ้กลมๆนี้ก็เป็นประติมากรรมของเมโสโปเตเมียรุ่นแรก
ครับแล้วขอบกรอบ
ขอบนี้ชาวเผ่ามายัน
เพชรเป็นเนี่ยเพชรเป็นเนี่ยเพชรเป็นเนี่ย
เพชรนี้มาจากดูไบฮะทักษิณฮะ
ครับผม เอาทักษิณมาสั้นๆอีกยามซ้ำ จะพาไปไหนต่อครับคุณบัณฑิต
ผมจะพาคุณไปที่ MPM นะ ก็คือแมวแอนเมือกครับ แมวแอนเมือกคือแมวผีกับพี่เมือกครับเป็นผัวเมียแล้ว เจอของดีก่อน รองเท้าตีนเหม็นวะไอ้เหี้ยใช่ไหม
งามซ้ำ
นี่กันก็ ผมว่าผมไม่เปิดไปดีกว่าเพราะว่าเขามา
คุณพี่ฟอร์ดไปไหนครับไหน
พี่ฟอร์ดเขา
นอน
เป็นอย่างนี้แหละเขาเป็นเกย์เขาต้องไปนอนกับคนขับรถแล้วยึดกัน ก็คือสามเณรที่จ้องจะเย็ดพระ
มึงเหมือนกับสามเณรที่เบี่ยงเบนและจ้องจะเย็ดพระ
อีกรอบครับ
NK คริว
Hop out, drop top, fuck y'all talking, I need it right now. Cash in the air, yeah, what goes up.
เอาตอนนี้มาอยู่กับโกโก้ครับผมนะ
อยู่กับแก๊ง กินกับแก๊ง ไปจะไป สนุกสนุกเลย แต่เขาขอบคุณคนเลย อันนี้ใช้ไฟฟ้า ใช้น้ำมันนะ ไฟฟ้า
พอแล้วพอแล้ว
เกรงใจเขา ไม่ธรรมดานะรถกอล์ฟ พวงมาลัยมันหมุนง่ายครับพี่
อยู่กับแกง
อยู่แบบแกง กินกับแกง อยู่กับแกง นอนกับนอนกับนอนกับแกง อยู่เป็นแกง
กินกับแกง เย็ดกับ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 เมียของแกง
ยังไม่รู้ชะตาชีวิต
ทำไมกัน
So of course, you were supposed to call me tonight. You were supposed to call me tonight. We would have gone to the cinema and after to the restaurant, the one you like in your street.
โอเคผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่ห้องน้ำที่รีสอร์ทที่เดิมที่ผมได้เคยมา เป็นอะไรที่ บรรยากาศข้างนอกค่อนข้างที่จะมืดนะครับผม ขออนุญาต ปิดไว้จะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับ ปิดผ้าม่านไว้จะเป็นอะไรที่ว่าออฟก็อตแนวนะ เพราะถ้าปิดไว้มันจะดูเหมือนแบบว่ามีคนแอบมองตลอดเวลา นะมันให้ความคิดว่าแบบ เหมือนผมคิดไปเองมากกว่านะผมนะดูท้องกูเลย อ้วนมากนะ ขี้เหร่แบบนี้ใครจะมาเอา เข้าดู โอ้ผมเปิดน้ำเรื่องของน้ำจากุจี้ไว้เห็นไหมฮะ แต่ผมเปิดไว้นานละมันก็ยังไหล ออกมาไม่ครบถ้วนแต่เป็นน้ำอุ่นๆน้ำร้อน ร้อนมากๆร้อนเหี้ยๆร้อนเป็นไรเป็นไรเลยฮะ รู้สึกว่าต้องอาบน้ำเย็นแล้วเพราะว่าผมเปิดไปประมาณชั่วโมงน่าจะได้แล้วครับ ปิดไป โอเค สวยงามครับผม ผมต้องอาบตรงนี้ครับท่านผู้ชม โอ้โหเสียวๆนะครับเหมือนมีคนแบบ แอบมองเราอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้ แต่รู้สึกว่าผมจะคิดเองผมจะแบบเพ้อเจ้อไปเองประมาณนั้น ไม่น่าจะมีอะไรมากอยู่แล้ว เราจะเริ่มอาบน้ำกันดีกว่า แต่พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะโชว์การอาบน้ำแบบจากุจี้ให้กันผมจะเปิดน้ำมาให้เต็ม นะถ้าพี่ไม่อาบก่อนนะครับ โอเค วันนี้เราก็จะอาบแบบชิลๆสไตล์แล้วกันครับเหมือนเดิม ฝักบัวทั่วไปแบบชิลๆสไตล์บ้านๆนิ่มๆห้องน้ำของที่นี่ก็จะเป็นรูปแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรครับ มีหลายห้องน้ำมีทั้งหมด4ห้องน้ำ5ห้องน้ำด้วยกัน ห้องนอนจะมี 3-4 ห้องนอนแล้วคุณพี่หยี บัณฑิตบิฟออฟนั้นก็ได้ เขาก็หลับไปแล้วผมตอนนี้พี่ฟอร์ดก็ได้ดูหนังกันอยู่สนุกสนานผมพวกผมนี่ไม่นมผงนะพวกผมนี่มันเป๊ปซี่โคล่ากันแต่นั้นแบบ เขาเรียกว่าไง มึงมันนมผงไอ้ลูกละ
กล้วยบดไอ้สัส
กล้วยบดไอ้กล้วยบดไอ้พวกกล้วยบดทั้งหลาย ก็จะหลับแอร์ก็บอกเลยว่า คุ้มครับมาที่นี่นี่คุ้มจริงครับเย็นแบบเย็นเหี้ยแอร์เย็นเหี้ยครับผมนะ
But you can never walk alone on your way to being free. We're only human after all. Nothing could make us fall apart. I'm ready to answer for what I've done wrong in my life. It's nothing.
โอเคผมตอนนี้เราก็ตื่นเช้ามาแล้วก็ได้ไปว่ายน้ำมาแต่รู้สึกว่า GoPro จะพังเราก็เลยไม่สามารถที่จะ อัดคลิปใต้น้ำได้
ไอ้ที่พังไม่ใช่โกโป
ครับผม
โกโบ
เป็นเฮียไอ้สัตว์ <laughs> ก็พี่ฟอร์ดมีสปอร์ตครับผมเนี่ยเขากำลัง นอนเล่นโทรศัพท์อย่างชิวๆสไตล์เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ไหวจริงๆ กับความหนาวเย็นในห้องน้ำโอเคเดี๋ยวผมจะทำการ
ในห้องนอนเลย
เข้าห้องน้ำไปไอสัตว์มึงปิดแอร์ดิไอ้เหี้ยหญิงหนาวมากเลยแหละ แอร์นี่ก็เปิดทั้งคืนเลยเหี้ยไม่คิดจะปิดเลยไง เราจะมาลงอ่างอาบน้ำจากจักจ้ากันนะครับ โอเคเอา สบู่ครับผมสบู่ขั้นแรกสบู่อยู่ตรงนี้ นี่ได้สบู่แล้วครับ ได้สบู่แล้วก็แชมพู อันนี้คือ shower นะครับผม shower ก็คือเป็นเรื่องของ ครีมอาบน้ำส่วนนี้เป็นแชมพู แชมพูนี่เป็นเรื่องของยาสระผม คือได้เปิดไว้ทั้งคืนนะผมนะเปิดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแหละแม่งก็ยังแบบ ยังไม่เสร็จสักทีนะแต่ว่ากูจะลงไปอาบแค่นี้แหละ โอเคลงไปโอ้โห เฮ้ยมีใครเยี่ยวใส่ปะวะไอสัตว์ ใคร ไอ้ฟอร์ดเยี่ยวใส่อ่างเหรอ ไอ้งามซาม ไอ้เหี้ยโกงเยี่ยวใส่เหรอโอเคเหรอ โอ้โห เราลงมาแล้วทุกคน นี่คืออ่างน้ำแบบจากุโจ้ ครับผมเราก็ต้องหันหน้าทางนู้น ผมหันหน้าผิดนิดหน่อย นี่ โอ้โหสบายใจเชียว เรียบร้อย หนาวชิบหายไอ้เหี้ย แม่งอุตส่าห์เปิดน้ำอุ่นไว้แล้วเสือกหนาว รีบๆไปแต่งตัวเถอะใช่ไหม
Look at the stars, look how they shine for you. And everything you do.
โอเคผมเมื่อกี้เมื่อสักครู่เราก็ได้ไปทำการเรื่องของเขาเรียกว่าดอยอะไรครับพี่
พระธาตุดอยคำ
เมื่อกี้เราก็ได้ไปเรื่องของ ครับผม เราได้ไปเรื่องของพระธาตุดอยคำมาครับผมนะพระธาตุดอยคำเนี่ยเขาบอกว่าถ้าหากว่าเราไปแล้วเราสามารถขอได้หนึ่งอย่างครับผมนะก็เหมือนกับการบน ผมถ้าถามว่าผมขออะไรผมขอให้บอลเข้าครับผมทุยไม่ใช่ ผมขอว่าสิ้นปีนี้นะผมนะขอให้มีผู้ติดตามนั้น1 ล้านนะอันนี้ผมพูดเลยแล้วกันนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่มีผู้ติดตาม1 ล้านก็ไม่เป็นไรครับผมนะ แต่ถ้าหากว่าเราขอแล้วครับอธิษฐานเสร็จนะผมนะคือได้คำอธิษฐานหรือว่าสมหวังเนี่ยสมพรเนี่ยเราก็จะไปกินกุ้งกันนะผมนะ กินกุ้งกัน อันนั้นสมพรซีฟู้ดอีกงามซามนะก็คือผมก็ต้องเอาดอกมะลิครับผมทั้งหมด50 พวงนะมาถวายเขานะครับ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back before the cool done.
ร้านนี้เป็นไงบ้างครับพี่ครับ
วันวิสา
<laughs> วันที่สามเอาเรื่องนะ
เอาเรื่องฮะอีวันวิสาแจกก้าวมาป๊อกตลอดเลยฮะ
<laughs>
แปะยิ้มเลยนะ
นี่พูดถึงอะไรครับเนี่ยพูดถึงอะไรกันนะ
หมายถึงว่าผมกับแปะได้นั่งเล่นแอปแอปหนึ่งมันเป็นแอปแบบแอปเกมธรรมดาคาสิโนธรรมดาไม่มีอะไร
ครับ ครับ
ก็แต่ได้ตังค์อ่ะ
อ๋อ <laughs> อันนี้เราอยู่ร้านข้าวซอยลำดวนนะครับผมนะเรื่องของอาหารก็รสชาติเป็นไงบ้างครับคุณบัณฑิตครับ
อาหารนี่ไม่เท่าไหร่ครับ เสียนี่คือน้ำเงี้ยวอร่อยมากอาหารเขาอร่อยมากแล้วก็มี ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยคือง่ายๆอร่อยทุกอย่าง
ครับผม
เพราะว่า กินแล้วมีความสุขกันทั่วหน้า
เพราะว่าอีวันวิสา
อีวันวิสา
หากโลกนี้ไม่มีเราที่ตั้งอยู่ ความน่าเกลียดความงดงามจะมีไหม หากเราไม่มีสายตาที่มอง